สวัสดีค่ะคุณผู้ฟัง ต้อนรับเข้าสู่พอดแคสต์ของ Workpoint Today นะคะ วันนี้พบกับกอย่าอรดาพิศวรรณค่ะ วันนี้นะคะกอย่าจะมาสรุปดราม่าแฮ็กข้อมูลอินเทอร์เน็ต จนเหยื่อเนี่ยต้องเสียเงินเกือบครึ่งล้านนะคะ เรื่องนี้เนี่ยถ้าเป็นเรื่องจริงก็ถือว่าเป็นเรื่องที่เป็นเรื่องใหญ่มาก แล้วก็น่าตกใจมากนะคะ เหตุการณ์เนี่ยพลิกไปพลิกมาอย่างชุลมุนค่ะ จนทำให้หลายคนก็ตั้งข้อสงสัยว่าสรุปแล้วเนี่ยเหตุการณ์มันเป็นยังไงกันแน่นะคะแต่ต้องบอกก่อนว่าเรื่องนี้เนี่ยไม่ใช่เรื่องไกลตัวค่ะ เพราะว่าทุกคนมีโอกาสที่จะถูกมิจฉาชีพเข้ามาหลอกเอาทรัพย์สินได้ ถ้าหากว่าไม่ระมัดระวังค่ะ วันนี้ทาง Workpoint Today ก็เลยจะมาสรุปสถานการณ์ทุกอย่างให้เข้าใจกันนะคะ แต่ว่าก่อนที่เราจะเข้าเรื่องเนี่ยเราต้องไปดูกันก่อนค่ะว่าเหตุการณ์นี้เนี่ยมีใครเป็นตัวละครบ้างค่ะ ตัวละครนะคะมีทั้งหมดสามคนด้วยกันค่ะ คนแรกก็คือนายกสิดิษฐ์วิเศษธนากร คนนี้เนี่ยเป็นนักธุรกิจวัย สามสิบเอ็ด ปีนะคะ ขายสินค้า แอมเวย์ ค่ะ แล้วก็ได้เลื่อนไปเป็นระดับมรกตแล้วนะคะ นอกจากนั้นก็ยังมีธุรกิจที่เป็นธุรกิจส่วนตัวที่ร่วมทำกับครอบครัวด้วยค่ะ คนที่สองคือนายนิวัฒน์เหลืองสิริเทียน คนนี้เนี่ยเป็นพิธีกรอิสระอายุ ยี่สิบห้า ปีนะคะ เคยทำงานอยู่กับสถานีช่อง True Insight นอกจากงานข่าวเขาก็จะรับงานฟรีแลนซ์เป็นพิธีกรให้กับสินค้าต่างๆ เป็นพิธีกรงานอีเวนต์ทั่วๆไปค่ะ ส่วนคนที่สามคนนี้เนี่ยคือแฮกเกอร์ เป็นคนร้ายที่วางแผนเรื่องทั้งหมดเอาไว้นะคะ ในเพจของ Hacking Security Book เนี่ยอธิบายว่าจุดเริ่มต้นแรกสุดเลยก็คือว่าแฮกเกอร์เนี่ยเขาไปค้นพบ username แล้วก็ password ของกสิดิษฐ์ที่เคยไปเขียนไว้ในโลกออนไลน์ที่ใดสักที่หนึ่งเนี่ยค่ะ จากนั้นแฮกเกอร์ก็เอา username แล้วก็ password เนี่ยเข้าไปลองเข้าบริการอื่นๆของกสิดิษฐ์นะคะ อย่างเช่น เอา password นี้ไปเข้าอีเมล ไปเข้า ไลน์ ไปเข้า Facebook Internet Banking แล้วก็เว็บไซต์ของทางบริษัทค่ะ ปรากฏว่าพอไปลองเข้าดูเนี่ยกสิดิษฐ์ใช้ username แล้วก็ password เดียวกันเหมือนกันหมดเลยนะคะ นั่นก็แปลว่าแฮกเกอร์สามารถที่จะเข้าได้ทุกๆอย่างของกสิดิษฐ์ค่ะ เพียงแค่รู้ password เดียว สามารถที่จะเข้าไปถึงข้อมูลของกสิดิษฐ์ได้ทั้งหมดเลยนะคะกสิดิษฐ์แล้วก็ครอบครัวเนี่ยไปพักผ่อนที่โรงแรมเรเนซองส์ที่พัทยา จากนั้นก็กลับมาที่บ้าน เหตุการณ์ตอนแรกเหมือนจะไม่มีอะไรค่ะ แต่ว่าพอวันที่ สิบหก พฤษภาคมเนี่ย นายนิวัฒน์เหลือสิริเทียน คนที่เป็นพิธีกรอิสระเนี่ยนะคะ ก็โทรเข้ามาหากสิดิษฐ์โดยตรง บอกว่าเขาเป็นตัวแทนจากโรงแรมเรเนซองส์ที่มีโปรโมชั่นร่วมกับ ดี แท็ก ขอแจ้งว่าทางโรงแรมเนี่ยได้สุ่มชื่อลูกค้าที่เข้ามาพัก แล้วกสิดิษฐ์เนี่ยเป็นผู้โชคดีที่ได้รับรางวัลพิเศษ เป็นโทรศัพท์มือถือยี่ห้อ Oppo ซึ่งทางนิวัฒน์เนี่ยนะคะในฐานะตัวแทนของทางโรงแรม เดี๋ยวเขาจะมามอบให้ถึงบ้านเลย ซึ่งอยู่ๆเมื่อได้รางวัลแบบฟรีๆ กสิดิตเขาก็เลยตอบตกลงทันทีค่ะ สาเหตุที่แฮกเกอร์รู้ข้อมูลของกสิดิตนะคะ ก็เป็นเพราะว่าแฮกเกอร์เนี่ยไปเข้าอีเมลของกสิดิตค่ะ แล้วก็สามารถที่จะรู้ได้ทันทีว่ากสิดิตทำการจองโรงแรมไหนมาบ้าง แล้วก็สร้างเรื่องราวทั้งหมดนะคะ ไปผูกโยงกับโรงแรมที่กสิดิตไปมาจริงๆ ตัวกสิดิตเองเนี่ยก็หลงเชื่อทันที เพราะว่าเรื่องที่เขาไปนอนโรงแรมนี้เนี่ยจะมีใครที่รู้นอกจากตัวโรงแรมที่ได้รับการจองจริงๆใช่ไหมคะ เขาก็เลยเชื่อทันทีเลยค่ะ ทีนี้ถามว่านิวัฒน์เนี่ยมาแจกโทรศัพท์ได้ยังไงนะคะ ทางด้านของนายนิวัฒน์เนี่ยเขาอธิบายบอกว่าตัวเขาเนี่ยรับจ็อบพิเศษผ่านทางเว็บไซต์ชื่อ fastwork dot co คือเว็บไซต์นี้คนที่ทำงานฟรีแลนซ์ก็จะรู้จักกันเป็นอย่างดี เพราะว่าใครที่อยากจะหางานก็จะไปลงชื่อในเว็บไซต์นะคะ แล้วก็สินค้าที่อยากจะหาคนทำงานพิเศษเนี่ยเขาก็จะมาใช้บริการในนี้แหละค่ะ เช่นเดียวกันกับตัวฟรีแลนซ์เนี่ยถ้าอยากได้งานเป็นจ็อบๆก็จะมาหางานที่เว็บนี้เหมือนกันนะคะ จริงๆแล้วเนี่ยระบบของเว็บไซต์เขามีมาตรการในการรักษาความปลอดภัยอยู่ แต่ว่าตัวของนิวัฒน์เนี่ยเขาตัดสินใจที่จะรับงานจากบริษัทแห่งหนึ่งค่ะ โดยที่ไม่ผ่านระบบของเว็บ เพื่อที่จะได้ไม่ต้องจ่ายเงินส่วนแบ่งให้กับ fastwork dot co นะคะ ก็ตอนแรกเนี่ยอยากจะเก็บเงินเอาไว้เต็มๆคนเดียว ก็เลยมาทำงานที่นอกระบบของ Fastwork เขา บริษัทที่มาคุยกับนิวัฒน์เนี่ยค่ะ ก็คือแฮกเกอร์นั่นเองนะคะ แฮกเกอร์เนี่ยอ้างตัวว่าเป็น outsource ที่ทำงานร่วมกับ สาม ค่ายโทรศัพท์มือถือ ก็คือทำงานกับทั้ง เอ ไอ เอส ดี แท็ก แล้วก็ True คอยจัดแคมเปญต่างๆให้ลุล่วง อย่างแคมเปญล่าสุดนะคะ ก็คือ ดี แท็ก ที่มาร่วมกับทางโรงแรม Renaissance ทำการสุ่มแจกโทรศัพท์มือถือ Oppo ให้กับลูกค้าที่ใช้บริการ โดยแฮกเกอร์เนี่ยว่าจ้างนิวัฒน์ซึ่งเป็นพิธีกรที่หน้าตาดีใช้ได้เลยค่ะ ก็ให้เข้าไปแจกโทรศัพท์ที่บ้านของกสิดิตให้ไปถึงบ้านเลยนะคะ ระหว่างทางที่นิวัฒน์เดินทางไปที่บ้านของกสิดิตเนี่ยแฮกเกอร์ก็ทำพลาดค่ะ เพราะว่าไปบอกว่าเนี่ยเป็นแคมเปญของ เอ ไอ เอส ทั้งที่ตอนแรกบอกไปแล้วว่าเป็นของ ดี แท็ก นิวัฒน์เขาบอกว่าตอนแรกก็ยอมรับเหมือนกันนะว่าฉุกใจคิดเรื่องนี้ขึ้นมาเหมือนกัน แต่ตัวเขาก็ไม่ได้สงสัยอะไรเยอะ เพราะว่าบริษัทก็อาจจะพูดชื่อแบรนด์ผิดในตอนแรกก็ได้ สิ่งที่แฮกเกอร์ในคาบบริษัทยืนยันนะคะว่านิวัฒน์ต้องทำก็คือต้องให้กสิดิตเนี่ยถอดเอาซิมการ์ดตัวจริงของตัวเอง ใส่ไว้ในมือถือยี่ห้อ Oppo ที่เพิ่งจะได้รับมาเป็นเวลา สอง ชั่วโมง โดยแฮกเกอร์บอกว่าจำเป็นต้องทำเพื่อเป็นการ activate campaign โดยทาง เอ ไอ เอส ก็จะให้บริการพิเศษลดค่าโทรศัพท์รายเดือนให้ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ แล้วก็ให้ที่พักฟรี สอง คืนที่โรงแรม Renaissance แต่มีเงื่อนไขต้องใส่ซิมการ์ดใน Oppo ตามที่บริษัทแจ้งไว้เท่านั้นค่ะ เวลาประมาณหนึ่งทุ่ม นิวัฒน์ไปเจอกสิดิตที่บ้าน ก็ไปด้วยรถตู้อย่างดีเลยนะคะ ดูน่าเชื่อถือ มีการมอบโทรศัพท์มือถือเครื่องใหม่ใส่กล่องซีลอย่างดีเลยค่ะ ทั้งสองคนก็ถ่ายรูปร่วมกันเป็นหลักฐาน ทุกอย่างผ่านไปดูเหมือนจะไม่มีอะไร นิวัฒน์ก็อธิบายให้ฟังว่า อย่าลืมเอาซิมการ์ดมาใส่ในมือถือ Oppo ด้วยนะ ซึ่งกสิดิตก็หลงเชื่อค่ะ ในเวลาสองทุ่มพอนิวัฒน์กลับไปแล้วเนี่ย เขาก็เลยเอาซิมการ์ดของตัวเองมาใส่มือถือเครื่องใหม่จริงๆ กสิดิตบอกว่าผมไม่ทันได้ระวัง เพราะว่ามือถือ Oppo ที่ได้รับ คือมันซีลกล่องอย่างดีเหมือนกับเครื่องใหม่จริงๆ แต่ผมมานึกในภายหลังนะคะ ว่าการซีลซ้ำจริงๆเนี่ยมันก็สามารถทำได้ ทันทีที่กสิดิตเอาซิมการ์ดของตัวเองไปใส่ในมือถือ Oppo คนร้ายก็เริ่มแผนการทันทีค่ะ เขาพยายามจะโอนเงินของกสิดิตผ่านระบบกรุงศรีบิสออนไลน์ หรือว่าอินเทอร์เน็ตแบงกิ้งของธนาคารกรุงศรีอยุธยา ซึ่งในตอนแรกปัญหาที่คนร้ายโอนไม่ได้ เพราะว่าในระบบของธนาคารจะมีการส่งรหัสตัวเลขหกหลักหรือว่า โอ ที พี ตรงเข้าไปยังโทรศัพท์มือถือของเจ้าของบัญชีก่อน ตราบใดที่คนร้ายยังไม่มีรหัส โอ ที พี กรอกเข้าไปในขั้นตอนสุดท้าย การโจรกรรมก็จะไม่สำเร็จผลค่ะ แต่ว่าจิ๊กซอว์ชิ้นสุดท้ายถูกจัดการด้วยการเอามือถือ Oppo ไปให้นี่เองค่ะ ตัวของกสิดิตเนี่ยวิเคราะห์ว่า คนร้ายอาจจะตั้ง divert ข้อความไปที่อีกเครื่องหนึ่ง หรือว่าเป็นเครื่องแฝดก็ได้ ซึ่งสุดท้ายเนี่ยมันก็เลยทำให้คนร้ายได้ โอ ที พี ไป จริงๆแล้วตอนที่คนร้ายจะถอนเงิน เมื่อธนาคารส่ง โอ ที พี มา ต่อให้เป็นเครื่องแฝด แต่ว่า message ก็ต้องเด้งเข้าเครื่อง Oppo ในมือถือของกสิดิตด้วย ซึ่งถ้าเขารู้ก็จะเป็นโอกาสให้เขาเนี่ยไหวตัวทัน แต่แฮกเกอร์ก็วางแผนเอาไว้ลึกกว่านั้นค่ะ ด้วยการซ่อนโฟลเดอร์ข้อความ เอส เอ็ม เอส เอาไว้ แล้วก็ปิดเสียงแจ้งเตือน notification เพื่อไม่ให้กสิดิตรู้ว่าธนาคารเนี่ยส่งเลข โอ ที พี มาแล้วนะ กสิดิตก็ไม่ได้เอะใจอะไร แล้วที่สำคัญคือเขาไม่คุ้นเคยกับการใช้มือถือ Oppo ด้วย ทำให้เขาไม่รู้ว่าระหว่างนั้นคนร้ายเริ่มต้นในการถ่ายเงินออกจากบัญชีของตัวเองไปเรียบร้อยแล้วนะคะ เวลาประมาณ สองทุ่มสี่สิบสาม นาที คนร้ายก็โอนเงินรอบแรกไป สามหมื่น บาท แล้วก็หลังจากนั้น สองทุ่มห้าสิบสอง นาที คนร้ายโอนเงินรอบที่สอง สามแสนเก้าหมื่นห้าพัน บาท รวมสองรอบเนี่ยโอนไป สี่แสนสองหมื่นห้าพัน บาท ก็เข้าไปสู่บัญชีของนายภาคภูมิสุวรรณสุข เป็นบัญชีธนาคารกรุงศรีอยุธยา สาขาเซ็นทรัลพิษณุโลกค่ะ พอรุ่งขึ้นวันที่ สิบเจ็ด พฤษภาคม กสิดิตสลับเอาซิมการ์ดไปใส่ในมือถือหลักของตัวเอง แล้วก็ไม่ได้เอะใจอะไรเลย จนกระทั่งเมื่อวันที่ สิบแปด พฤษภาคมหลังจากนั้นหนึ่งวันนะคะ เขาก็มีเหตุที่จะต้องโอนเงิน ก็เลยเปิดโมบายแบงกิ้งขึ้นมาค่ะ ปรากฏว่าพอเปิดขึ้นมาเนี่ยเงินหายเกลี้ยงหมดบัญชีแล้วนะคะ กสิดิตก็เลยรีบที่จะไปแจ้งความที่สน.หัวหมากในวันนั้นทันที ซึ่งเหตุการณ์ทุกอย่างดูเหมือนจะจบแล้ว และตำรวจเองก็ทำหน้าที่ในการไปสืบหาคนร้ายต่อไป แต่สิ่งที่แฮกเกอร์ทำยังไม่หยุดแค่นั้นค่ะ พอเขามีรหัสของกษิดิศทุกอย่างแล้ว ถึงตรงนี้เนี่ยกษิดิศก็ยังไม่รู้ด้วยว่าแฮกเกอร์เข้าถึง ไลน์ เข้าถึงเว็บไซต์ส่วนตัว เข้าถึง Facebook แล้วก็อีเมลได้ทั้งหมดแล้ว นอกจากที่จะโอนเงินไป สี่แสน กว่าบาทแล้ว คนร้ายก็ตระเวนส่ง ไลน์ แล้วก็ inbox ใน Facebook ไปยืมเงินจากคนรู้จักของกษิดิศ ก็มีการไล่ขอยืมเงินเพื่อนสมัยเรียนของกษิดิศ ทั้งที่กรุงเทพคริสเตียน ที่เตรียมอุดมศึกษา แล้วก็มหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์ นอกจากนั้นนะคะ ก็ยังติดต่อกษิดิศโดยตรง เพื่อจะเรียกเงินค่าไถ่เพิ่มด้วย ถ้าหากว่าไม่ยอมจ่ายเงิน ก็จะปิดเว็บไซต์ แล้วก็ปลอมตัว เพื่อจะไปโพสต์สิ่งแย่ๆ ใส่กษิดิศลงบนหน้าวอลใน Facebook กษิดิศปฏิเสธไม่ยอมจ่ายเงินเพิ่มตามคำเรียกร้องของแฮกเกอร์ จนทำให้แฮกเกอร์เนี่ยเห็นว่าเขาสามารถทำร้ายกษิดิศได้มากแค่ไหน ด้วยการโพสต์ข้อความบนหน้าวอลใน Facebook ของกษิดิศค่ะ มีเนื้อความเขียนไว้แบบนี้บอกว่า ขอบคุณทุกคนมากๆที่ส่งข้อความมาให้กำลังใจ ผมรู้ความจริงทั้งหมดแล้ว คนร้ายไม่ใช่ใครที่ไหนเลย ไม่ใช่แฮกเกอร์ ไม่ได้ขโมย โอ ที พี จากมือถือ แต่คือคนในครอบครัว หมดแรงจะสู้ ขออยู่เงียบๆสักพักนะครับ แล้วหลังจากนี้จะขอมุ่งหน้าทำงานตอบแทนบุญคุณพ่อแม่ ขอเป็นลูกคนเดียว ไม่มีพี่น้องอีกต่อไปครับ ขอบคุณที่เป็นห่วงครับ ขอบคุณครับ ผมมันโง่เองที่เที่ยวไปประกาศทั่วราชอาณาจักรว่าผมโดนแฮ็ก โดนมิจฉาชีพหลอกเอาเงินไป เที่ยวโทษคนโน้นคนนี้ ประจานคนนั้นคนนี้ ผมยอมรับครับ ผมอยากให้เรื่องของผมดัง อยากให้เป็นข่าว เพื่อจะได้มีคนมาสนใจ อยากเรียกร้องความสนใจโดยที่ไม่คำนึงถึงผลกระทบที่ได้รับ หลังจากนี้จะโทษแค่ตัวเอง ไม่โทษแฮกเกอร์ ไม่โทษน้องเต๋า ไม่โทษน้องอาร์ต ขอโทษอีกครั้งครับ การที่หน้าวอลของกษิดิศขึ้นข้อความแบบนี้เนี่ย ก็ทำให้สื่อบางรายนำเสนอข่าวอย่างรวดเร็วนะคะ ว่าสุดท้ายคดีนี้ก็โอละพ่ออีกแล้ว ที่จริงเนี่ยเป็นเรื่องปัญหาคนในครอบครัวต่างหากที่ขโมยเงินพี่ชายไป เรื่องแฮกเกอร์อะไรนั้นก็คิดไปเองกันทั้งนั้น ขณะที่กระแสสังคมก็เริ่มตีกลับ มีการชี้นิ้วตำหนิกษิดิศที่ทำให้ทุกคนวุ่นวายไปหมด ทั้งที่จริงๆเป็นเรื่องในครอบครัวตัวเองเท่านั้นเอง แต่จุดสำคัญคือสิ่งที่โพสต์หน้าวอนั้นไม่ใช่สิ่งที่กษิดิศตัวจริงโพสต์ แต่ว่าเป็นสิ่งที่แฮกเกอร์ต้องการแสดงให้เขารู้ว่าเขาสามารถทำลายชีวิตของกษิดิศได้มากแค่ไหน ซึ่งกษิดิศก็ยังไม่ยอมจ่ายเงิน นอกจากนั้นเขาก็ต้องการจะแก้ข่าว แต่ว่าตอนนี้ไม่สามารถที่จะเข้า Facebook ของตัวเองได้แล้ว เพราะว่าตอนนี้คนร้ายก็เปลี่ยน password ไปเรียบร้อยแล้ว รวมถึงช่องทางอื่นๆทั้งหมด อย่างเช่นอีเมล แล้วก็ ไลน์ กษิดิศก็เข้าของตัวเองไม่ได้เช่นกันค่ะ นั่นก็เลยทำให้เขาสมัครอีเมลใหม่ แล้วก็สร้าง channel ใน YouTube เป็นชื่อของตัวเอง ชื่อว่ากษิดิศ วิเศษธนากร เพื่อจะลงคลิปเปิดใจถึงความจริง โดยยืนยันว่าเขาโดนแฮ็กจริงๆ และเรื่องที่บอกว่าคนในครอบครัวเป็นคนขโมยเงิน เป็นเรื่องที่คนร้ายแต่งขึ้นมาล้วนๆ กสิดิตยอมรับว่าในตอนนี้เนี่ยมีคนรู้จักหลายคนโดนแฮ็กเกอร์ใช้ชื่อของเขาทักไปหา แล้วก็พยายามที่จะไปขอยืมเงิน แต่ว่าโชคดีที่ยังไม่มีใครโอนไป เพราะว่าชื่อของกสิดิตตกเป็นข่าวอยู่ ตอนนี้คนรอบตัวก็เลยเพิ่มความระมัดระวังมากยิ่งขึ้น ล่าสุดตอนนี้กสิดิตพยายามที่จะเตือนให้คนรู้จักระมัดระวังตัว แล้วก็ยอมรับว่าเขาไม่สามารถจะต่อสู้กับคนร้ายได้จริงๆ เขาบอกนะคะบอกว่าผมคิดว่าตอนนี้มันเกินความสามารถที่ผมจะดิวเรื่องนี้ได้ เพราะว่าผู้ร้ายมีความรู้ด้านเทคโนโลยีแล้วก็ทางไอทีที่เยอะกว่าผมมาก และคงวางแผนมาเป็นอย่างดีครับ ขออย่าให้เกิดเรื่องนี้กับคนอื่นอีกเลย ในเวลานี้เรื่องถือว่ามีความซับซ้อนหลายประเด็น โดยจุดที่ยังคงน่าสงสัยก็ประกอบไปด้วยหลายอย่างค่ะ อย่างเว็บไซต์ Manager Online ก็เปิดเผยว่า มีโอกาสได้คุยกับนายภาคภูมิสุวรรณสุข ผู้รับเงินจากอินเทอร์เน็ตแบงกิ้ง นายภาคภูมิเนี่ยอ้างบอกว่ารู้จักกับน้องชายของนายกสิดิต ซึ่งเรื่องนี้เนี่ยนายกสิดิตผู้เสียหายก็ตอบโต้ไปด้วย บอกว่ารู้ได้ยังไงว่านายภาคภูมิที่ให้ข่าวคนนี้มีตัวตนจริงๆ สื่อต่างๆก็ต้องระวังเหมือนกัน เพราะว่าคนร้ายเนี่ยอาจจะปลอมตัวเป็นใครก็ได้ ถ้าไม่เอาหน้าตาออกมาให้เห็นกันชัดๆ ก็อย่าเพิ่งไปจับมือใครดมทั้งนั้น คำถามก็คือว่าถ้ารู้ตัวคนที่โอนเงินไปให้แล้ว ทำไมไม่สามารถไปไล่เบี้ยเอากับคนที่ได้รับเงินได้ ปัญหาติดขัดของตำรวจเนี่ยอยู่ตรงไหนกันแน่ ส่วนอีกคนนึงก็คือนายนิวัฒน์ที่เอาโทรศัพท์มือถือไปมอบให้ถึงบ้าน คนนี้เนี่ยมีส่วนรู้เห็นกับแฮกเกอร์หรือเปล่า เพราะเจ้าตัวก็ยืนยันว่าเขาเนี่ยไม่ได้รู้เห็นอะไรเลย แต่ว่าโดนจ้างมาอีกต่อหนึ่งเท่านั้น แต่กสิดิตก็ตั้งข้อสงสัยว่าตอนที่มามอบมือถือให้เนี่ยนิวัฒน์ก็อ้างว่าเป็นตัวแทนของโรงแรมเรเนซองส์ แถมตอนที่เจอกันกับกสิดิตก็ได้ add friend ของนิวัฒน์เอาไว้ด้วย พร้อมกับมีการโพสต์รูปคู่ลงในอินเทอร์เน็ต แล้วก็แท็กหานิวัฒน์ไปด้วย แต่ว่านิวัฒน์ก็ตัดสินใจเอาแท็กออก แล้วก็ unfriend กับกสิดิต ทำไมถึงต้องทำแบบนั้น อีกเรื่องหนึ่งก็คือเรื่องของ password ค่ะ กสิดิตไปเผลอทำ password ตอนแรกสุดหายที่ไหน คนร้ายไปเจอได้ยังไง เรื่องนี้เนี่ยไปถามเจ้าตัว เจ้าตัวก็ยังไม่รู้ไม่แน่ใจเหมือนกันว่าคนร้ายไปเห็นมาจากที่ไหนกันแน่ มีชาวเน็ตที่ตั้งข้อสงสัยค่ะว่ากสิดิตเนี่ยอาจจะแต่งเรื่องทั้งหมดขึ้นมาก็เป็นไปได้นะ ที่อ้างว่าคนร้ายแบล็กเมย์แล้วก็ไม่มีใครรู้เลยนอกจากกสิดิตคนเดียว เรื่องนี้เนี่ยอาจจะโอละพ่อหรือว่าอาจจะมีหักมุมตอนจบอีกตลบหนึ่งก็เป็นไปได้ มีข้อสงสัยด้วยนะคะว่าถ้าคนที่เป็นมิจฉาชีพจะมีความรู้เรื่องไอทีมากขนาดนี้ ทำไมถึงไม่ไปทำงานสุจริต แต่ว่าเลือกจะมาทำงานที่เสี่ยงจะให้ตัวเองโดนจับเข้าคุกทำไม แผนการแบบนี้เนี่ยมันมีขั้นตอนหลายสเต็ป ต้องทำกันเป็นกระบวนการ ยากมากที่คนคนเดียวจะทำได้ขนาดนี้ สำหรับนายนิวัฒน์เองก็ไปให้ปากคำกับสน.เตาปูน ก็ระบุว่าตัวเองไม่ได้รู้จักกับคนที่ว่าจ้าง ซึ่งก็น่าจะเป็นแฮกเกอร์จริงๆ มีการคุยผ่าน ไอ ดี ไลน์ เท่านั้น ส่วนรถตู้ที่คนร้ายจ้างมาเพื่อพาเขาไปที่บ้านของกสิดิต มารู้ภายหลังว่าเป็นคนขับรถของ Grab Van ซึ่งก็ไม่ได้มีส่วนเกี่ยวข้องกับเรื่องนี้เช่นเดียวกันค่ะ กสิดิตได้ให้สัมภาษณ์กับ Workpoint Today ด้วยค่ะ ระบุบอกว่าสถานการณ์ล่าสุดตอนนี้คือเรื่องไปถึงปอท.แล้ว ก็อยู่ขั้นตอนระหว่างการสืบสวนสอบสวน ส่วนบัญชีธนาคารที่รับโอนเงินของผมไป ผมก็ไม่รู้เลยว่าเขาถอนออกไปหรือยัง คือธนาคารก็ยังไม่ได้แจ้งอะไรตรงนี้ อยากจะขอเตือนให้ทุกคนระมัดระวังภัย อย่าไปทิ้ง password เอาไว้ที่ไหน ไม่อย่างนั้นอาจจะโดนเหมือนกับที่ผมโดนก็ได้ แล้วก็ขอยืนยันว่าคนที่โพสต์ว่าน้องชายผมเป็นคนขโมยเงิน ไม่ใช่ผม แต่ว่าจริงๆแล้วคือแฮกเกอร์ คือผมจะไปว่าร้ายน้องตัวเองทำไม ในทั้งที่เรื่องทั้งหมดเนี่ยมันไม่ใช่เรื่องจริง เรื่องนี้นะคะก็คงต้องติดตามกันต่อว่าสุดท้ายแล้วจะไปจบที่ไหนยังไง ถ้าหากว่าเรื่องนี้เป็นเรื่องจริงทั้งหมดเนี่ยถือว่าเป็นข่าวใหญ่มากๆนะคะสำหรับการแฮ็กในประเทศไทยค่ะ เพราะว่าคนที่แฮ็กเนี่ยมีทั้งความรู้ความสามารถ แล้วก็สามารถที่จะสร้างเรื่องราวต่างๆขึ้นมาเชื่อมโยงเหตุการณ์ได้อย่างสมบูรณ์มากๆทีเดียวค่ะ ถ้าพูดถึงเรื่องปัญหาของการแฮ็ก password เรื่องนี้ถือว่าเป็นเรื่องที่เกิดขึ้นในหลายประเทศทั่วโลก มีการเอาข้อมูลส่วนตัวของเหยื่อไปแบล็กเมล์ซึ่งเรื่องนี้เนี่ยนะคะ ศาสตราจารย์อดัมดูเป้ อาจารย์ภาควิชาวิทยาศาสตร์คอมพิวเตอร์จากมหาวิทยาลัยแอริโซนาสเตท ก็ได้ให้คำแนะนำเอาไว้ด้วยค่ะ บอกว่ากุญแจสำคัญก็คืออย่าใช้ password เดียวกันในหลายๆแพลตฟอร์ม การใช้ password เดียวกัน ถ้าถูกคนล่วงรู้หนึ่งอย่าง ก็อาจจะรู้ password ทั้งหมดของเราได้เลย ดังนั้นเนี่ยลองใช้ password ที่หลากหลายขึ้นบ้าง นอกจากนี้เนี่ยก็อย่าละเลยเรื่องของความปลอดภัยในโลกออนไลน์ค่ะถ้าแพลตฟอร์มไหนที่มี option Two Factor Authentication ก็ควรจะทำถึงแม้ว่ามันจะยุ่งยากหน่อย แต่ว่าก็คุ้มค่าแน่นอน เพราะว่าถ้าเราโดนแฮ็กไปแล้วเนี่ย คนร้ายจะเปลี่ยน password ของเรา และข้อมูลทั้งหมดของเราก็จะตกเป็นของคนร้ายทันที